เวลาดูกายนะจะต่างกับการดูจิต ดูดูจิตเนี่ยนะให้ความรู้สึก หรือให้พฤติกรรมของจิตเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยรู้ แต่การดูกายเนี่ยนะ ดูกายในขณะนี้เลย ไม่ใช่กายที่เกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยรู้ทีหลังไม่ใช่ รู้กายในขณะนี้เลย มันจะแตกต่างกัน งั้นดูจิตนะเราจะตามดู เรียกว่าปัจจุบันสันตติ สืบต่อกับปัจจุบันโกรธขึ้นมาปุ๊บรู้ว่าโกรธขณะที่ความโกรธเกิดขึ้นยังไม่มีสติขณะที่รู้ว่าโกรธมีสติคนละขณะกัน แต่ขณะที่ดูกายเนี่ยเราดูเป็นปัจจุบันขณะ ขณะนี้กำลังยกมือ ขณะนี้กำลังอ้าปาก พูดอยู่นะ ขณะนี้กำลังหันซ้ายหันขวาพยักหน้า ขณะนี้กำลังนั่งกำลังยืนกำลังเดินกำลังนอนเลยนะ กำลังพลิกซ้ายพลิกขวานะ เวลาดูจิตเนี่ย ดูจิตที่สืบเนื่องกับ กับสภาวะที่เกิดนะแล้วก็มีสติรู้ เรียกว่าเป็นปัจจุบันสันตติต่อเนื่อง นะต่อเนื่องกับปัจจุบัน แต่ดูกายเนี่ยเป็นปัจจุบันขณะขณะนี้กำลังยกมือนะเติมคำว่ากำลังก็ได้ ถ้าดูจิตก็ใส่คำว่าแล้วโกรธแล้วโลภแล้วโกรธไปแล้วโลภไปแล้วแล้วมีสติรู้ ถ้าดูกายเนี่ยกำลังยกมือนะกำลังกำมือกำลังแบมือ ขณะนี้เลย now นะเดี๋ยวนี้ งั้นดูกายกับดูจิตจะต่างกันนะ แต่ว่าเป็นปัจจุบันทั้งคู่อันหนึ่งเรียกว่าปัจจุบันสันตติคือสืบเนื่องกับปัจจุบันอันหนึ่งคือปัจจุบันขณะคือขณะนี้กำลัง กำลังมีอยู่กำลังเป็นอยู่กำลังเคลื่อนไหวอะไรนะ